สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับ อัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็รบกวนนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ อัพ Channel ก็จะพาพี่น้องมาชม ประโยชน์ของสายน้ำหยด ครับพี่น้องครับ คือ จาก สภาพสภาพอากาศตอนนี้นะครับก็คือมันเป็นช่วงฤดูแล้ง ไม่มีฟ้าฝนครับ เราก็ได้ทำการปลูกฟักแฟงเอาไว้ ตอนนี้ก็เติบโตพอสมควรครับพี่น้องครับ ชมเลยครับ ก็คือ การให้น้ำของเราก็คือจะให้น้ำผ่านสายยางน้ำหยดครับ ก็คือมันจะทำให้สะดวกสบายครับ เวลาที่เราให้น้ำเราก็ติดเครื่อง สูบน้ำเอาไว้แล้วเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้สบายสบายเลยครับนี่เลย ก็ ส่วนท่อที่เราใช้ก็จะเป็นท่อสามนิ้วครับ ก็คือ เราส่งน้ำมาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรครับแล้วนู่นนะครับพี่น้องครับ คือถ้าใช้ ท่อเล็กมัน แรงดันน้ำมันไม่ถึงครับ ใช้ท่อใหญ่ๆไปเลยครับ ส่วนฟัก แฟงของเราก็ ค่อนข้างที่จะโตดีโตงามครับเขียว เพราะว่าใส่ปุ๋ยเยอะครับ น้ำก็สายยางก็เป็นสายยางที่ใช้มาแล้ว ปลูกหลายรอบแล้วครับนี่ มันมักจะจะมีรูรั่วเยอะหน่อย ดูเลยครับ น้ำก็ พุ่งออกข้างนอกบ้าง ผมก็ไม่ปิดเลยครับก็เปิดทิ้งเอาไว้เลย คือว่า ปล่อยให้เป็นน้ำพุ่งไปเลย นี่แหละครับความสะดวก ข้อดีของสายยางน้ำหยดนี้ก็คือ หญ้านี่จะไม่เกิดครับพี่น้องครับ จะไม่เกิดข้างๆเพราะว่า น้ำนี่จะลง แค่ตรง โคนของ พืชของเราครับ ประหยัดน้ำประหยัดเวลาครับเวลา ทำงานเราก็ทำงานแค่วันเดียวครับนี่ ใส่สายแค่วันเดียวก็เสร็จ ต่อท่อต่ออะไรแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราไถกบเอาไว้แล้วเราก็รอขายอย่างเดียวครับ ง่ายมาก ง่ายที่สุดเลย <laughs> นี่ก็จะมีแตงโมผสมอยู่ด้วยครับ ก็คือ เวลาที่เราต้องการน้ำนี่มันค่อนข้างที่จะสะดวกพอสมควรครับ เพราะว่าสายน้ำหยดเนาะ ติดเครื่อง สิบยี่สิบ นาทีนี่ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายมาก อืม ดูนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวครับวันนี้ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องชมหลายวันแล้ว เป็นเดือนนะ ก็คือ ทำไมมามาพูดไทยก็ไม่รู้ <laughs> บ่าวออบยูครับพี่น้องครับ เลยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปผู้เดียวแล้วซุมื้อนี้ นี่ อันนี้ก็โตแล้วครับ เวลาน้ำน้ำหยดลงเราก็จะปล่อยให้ซึมลงตรงโคนเลยครับ เพราะว่าเวลามันจะได้กินทันทีเลยครับ พืชของเราจะได้น้ำทันทีเลย ถ้าอยากให้เปียกหน่อยก็ติดเครื่องนานหน่อยก็ได้แล้วครับ แต่ว่าผมคิดว่าปัญหาก็คือข้างๆนี่เวลาไถกบแล้วใส่ปุ๋ย ดินมันจะแห้งครับ น้ำมันซึมมาไม่ถึง แต่ว่าแปลงของเราก็เขียวเขียวมากเลยครับ น่าจะเป็นความชื้นจากดินที่ทำให้ปุ๋ยละลาย ต้นพืชกินได้ สบายๆเลยครับ อีกไม่กี่วันก็น่าจะได้ขายแล้วครับ เพราะว่าเริ่มจะออกดอกแล้ว อันนี้ก็เป็นพื้นที่ไม่เยอะครับ ประมาณสองไร่กว่าๆเพราะว่าไอ้ที่ไถไว้ยังไม่ปลูกเลยครับนี่กะว่าอีกประมาณสักสองสามสัปดาห์นู่นแหละครับ จะได้น่าจะได้ลงอีก ถ้าปกติก็น่าจะปลูกมันนั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยเราชอบเงินด่วนครับ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้ขาย <laughs> ถ้าปลูกมันนี่ก็ขายได้เป็นแสนเหมือนกันแหละครับ พื้นที่แปดเก้าไร่นี่ แต่ว่าเราปลูกแปลงแทน มันทันใจดีครับนี่เลยครับพี่น้องครับถ้าตรงไหนที่มีน้ำพุ่งนี่จะดีครับนี่ ตรงนี้เหมือนกัน สายยางรั่วเยอะๆนี่ จะได้ความชื้นดีกว่า <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้นี่ผมมาเขี่ยสายยางออกจากโคนครับ ช่วงช่วงหนึ่งผมสูบน้ำใส่ทุกวัน แต่ว่าไม่สูบนานครับ ถ้าใส่นานก็ได้ครับ แต่ว่าขี้เกียจรอครับนี่ โตแล้ว <laughs> อันนี้ก็หญ้าขึ้นแล้ว อืม สายยางหลุด สายยาง สายยางมันก็ค่อนข้างที่จะต่อเยอะครับพี่น้องครับ ก็เลยหลุด หลุดแล้วจะเอาเข้ายังไงเนี่ย นี่เรียบร้อยครับ ข้อดีก็คือหญ้าไม่ขึ้น แต่ว่าอันนี้ ก็มีหญ้าเล็กๆขึ้นบ้างนะครับ ยังไม่ได้พรวนดินพรวนดินเสร็จ แต่ว่าหญ้าก็ยังขึ้นเหมือนเดิมครับ นี่ นะครับ เวลาใส่น้ำของเราสบายมาก ทำงานแป๊บๆก็เสร็จแล้วครับ ไอ้ว่าการเกษตรมันเหนื่อย มันไม่ไม่ได้เหนื่อยนะครับผมว่าทำงานแป๊บเดียว สำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้หรอก นี่ง่ายมากครับ ทำงาน สามสี่ วันก็เสร็จ หลังจากนั้นก็รอขาย มันไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วผมว่า แต่ว่าเราต้อง พยายามหน่อยนิดนึง เวลา เริ่ม เวลาเริ่มทำกับเวลามันแดดร้อนครับ นี่หลุดอีกแล้ว สายยางไม่มีข้อต่อนี่ค่อนข้างที่จะหลุดดีครับพี่น้องครับ นี่ ครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ คิดว่าจะปลูกนะครับ ก็แนะนำเลย ใช้น้ำหยดดีที่สุดครับ เพราะว่าแต่ว่าถ้าสายใหม่ๆก็จะดีกว่านี้ครับนี่อันนี้มัน สายไม่ใหม่สักเท่าไหร่ โอ้ถือโทรศัพท์ เรียบร้อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนพี่น้องกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ